สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่อย่างที่พี่ได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นการรีวิวคำถามนะคะ คืออันเนี้ยต้องขอบคุณน้องท่านนี้เลยนะคะ ที่เขาส่ง message มาให้พี่เต้เนี่ย แล้วพี่เนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นเอกสารตัวที่เขาเซ็นเลยนะ เขาเซ็นเลยนะคะ เป็น original เนี่ยพี่เต้เก็บไว้นะคะ คือไว้เป็นหลักฐาน คือเขาบอกว่าเขาให้คือเพื่อที่จะแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่ๆน้องๆคนไทย เขาก็มาถามต่อว่าเขาจะไปยังไงต่อดี ก่อนอื่นเลยอย่างที่พี่บอกเสมอค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะ ในกรณีที่มีข้อสงสัยข้อคำถามใดๆก็ตาม พี่เต้แนะนำให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law พี่ไม่ใช่ทนาย Immigration Law นะคะ พี่บอกเสมอเลยนะคะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเป็นของจริงแน่นอนนะคะ เรารีวิวจากเครือข่ายพี่ๆน้องๆคนไทยที่เดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้รับวีซ่าหรือยังไม่ได้รับวีซ่าและมีคำถามอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มาแชร์แบ่งปันกัน เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์จะได้ระแวดระวังและวางตัวอย่างไรนะคะ แน่นอนทุกคนเนี่ยอาจจะมีความกลัวกังวลตกใจนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอถามถามเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเกิดภาวะเขาเรียกหูดับ คือทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าทางทีมงานหรือว่าทาง uscis หรือตมเนี่ยมีคนแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้แล้วเนี่ยเราเองก็ยังหูดับเพราะเราอาจจะตกใจ ซึ่งสำหรับเคสนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาหน้าวีซ่ามาให้เราดูค่ะ แต่เขาเอาเอกสารที่เขาโดนเพิกถอนแล้วเขาต้องเซ็นพิมพ์ลายนิ้วมือต่างๆเนี่ยเอามาให้เราดูเลยพี่เต้ขอเล่าให้ฟังขอตั้งชื่อว่าน้องหนูแล้วกันเขาอะได้รับวีซ่ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะ เข้ามาทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ครั้งแรกที่เข้าเนี่ยมาแค่วันเดียวเพราะมา transit ไปประเทศอื่นต่อไม่ได้มาอยู่ยาว ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเข้ามาครั้งที่ สอง มาอยู่แค่ สอง อาทิตย์นะคะ แล้วไปอยู่ที่ซันฟรานแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเดินทางเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมอยู่เต็ม steam เลยค่ะ ถึงเดือนมิถุนายนเกือบ ห้า เดือนเกือบ หก เดือนนะคะ และจากนั้นก็กลับไปประเทศไทยนะคะ เขาก็เดินทางกลับเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า คือครั้งที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เขาก็บอกว่าเขาโดนเข้าห้องเย็น คือเขาให้เอกสารมาดูหมดเลย พี่ก็ขอขึ้นตัวอย่างฟอร์มเอกสารตัวนี้เนี่ยเรียกว่าฟอร์ม ไอ แปด หก เจ็ด เอ นะคะ เป็นหน้าที่เราคัดลอกมาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่หน้า สี่ ถึงหน้า แปด ใบชี้แจงคำสืบสวนสอบสวนอะไรประมาณนี้แหละเขาจะถามว่าพ่อแม่ชื่ออะไรข่าวที่แล้วที่คุณมาอยู่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคุณน่ะมาทำอะไร คือเขาจะมีคำถามนำเกริ่นก่อน จากนั้นก็ต่อด้วยคำถามที่เหมือนโยนหินถามทางอะ
Q. Who asked you to work at the restaurant?
เขาถามว่าใครขอให้คุณมาทำงานที่ร้านอาหาร อยู่ๆเขาถามแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาคำถามที่สองค่ะ
What's name of the restaurant?
เขาถามว่าแล้วชื่อร้านอาหารที่คุณไปทำงานเนี่ยชื่ออะไร สุดยอดมากค่ะ เขาก็ตอบชื่อร้านอาหารนั้นด้วยนะ เออ
How much were you paid?
เขาถามว่าคุณได้รับเงินเท่าไหร่ เขาก็ตอบประมาณว่าได้รับเงินเนี่ยวันละร้อยสองร้อยเหรียญในร้านอาหาร แล้วเขาก็รับจ้างทำโยคะอะไรอย่างเงี้ย เราอ่านแล้วเราก็อ้าว ทีนี้เขาก็เลยเจอคำถามนี้ต่อ
Do you have any authorization from the U S government to work and earn money in the U S?
ค่ะคำถามก็คือว่าคุณได้รับอนุญาตจากรัฐบาลสหรัฐให้ทำงานหารายได้ที่ประเทศสหรัฐหรือไม่ก็หมายความว่าคุณน่ะไม่มีสิทธิ์จะทำงานนะ แล้วคุณทำงานใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเสร็จปั๊บเขาก็ต่อด้วยคำถามนี้ค่ะ
You are inadmissible to the United States pursuant to two hundred twelve A seven A one I of the I N A.
คำแปลก็คือคุณน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาตามมาตรา สองร้อยสิบสอง วงเล็บ A เจ็ด A หนึ่ง I ของ ไอ เอ็น เอ คุณเข้าใจหรือไม่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ จากนั้นเสร็จปั๊บทีนี้เขาก็ต่อด้วยคำถามนี้เลยค่ะ
Because you are inadmissible, you are allowed to withdraw your application for admission in lieu of an expedited removal under I N A S two thirty-five B one. Do you wish to voluntarily withdraw your application for admission into the U S today?
เขาบอกว่าเนื่องจากคุณไม่มีสิทธิ์เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ คุณจึงมีสิทธิ์ถอนคำร้องการขอเข้าเมืองแทนการขับไล่แบบเร่งด่วน ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาจะไม่ขับไล่นะคะ แต่เขาอ่ะจะให้น้องท่านนี้ทำการถอนคำร้องในการเข้าเมืองโดยสมัครใจภายในวันนี้เลยหรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สมัครใจอ่ะเขาก็จะทำการขับไล่ น้องคนนี้ก็เลยตอบว่า yes ทีนี้คำถามต่อมาที่เขาถามอีกว่า
Do you understand that your visa is canceled, and you have to apply for another visa in order to return to the United
คุณเข้าใจไหมว่าวีซ่าของคุณถูกยกเลิกแล้วนะ และคุณจะต้องยื่นขอวีซ่าใหม่เพื่อที่จะกลับเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกา ความหมายในอันเนี้ยเขาบอกเลยว่าวีซ่าตัวเนี้ยคุณขอยกเลิกเองด้วยตัวคุณเองนะ ไม่ได้โดนขับไล่ ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกาใหม่ ให้คุณไปขอวีซ่ามาใหม่ เขาก็ถามว่าเขาจะสามารถยื่นเลยได้ไหม พี่ก็เลยแนะนำให้เขาไปปรึกษาทนาย Immigration Law เพราะเขาก็มองว่าอาจจะต้องรอ สิบ ปีหรือเปล่า สาม ปีหรือเปล่า พี่ไม่สามารถจะตอบได้ เพราะวันที่เขาเอาเอกสารมาให้พี่เต็กดูเนี่ยก็สปัดสุเป๋มากนะคะ หน้าสี่หน้าห้าพิมพ์ถ่ายรูปมาคือกระจัดกระจายมาก เราก็ต้องค่อยๆมาเรียงเอกสารเขาดูแล้วเราก็ค่อยอ่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเวลาให้ทนายดูนะ หนูเรียงเอกสารแบบนี้แล้วหนูก็เอาไปให้ทนายดูนะ ซึ่งตรงนี้พี่เต้ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนี่บอกเลยนะคะสำหรับบางเคสนะ ช่วยเหลือกันไปนะคะ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่เป็นเคสที่เราพอนั่นนะเราก็จะมีค่าเสียเวลาของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะดูกันไปตามความเหมาะสม เราเอามาแชร์กันเป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็คือเป็นข้อคำถามรีวิวแบบ unseen จริงๆเลยนะ แทบจะไม่เคยมีใครนะคะ เอาเอกสารว่าตอนที่ถูกเข้าห้องเย็นแล้วเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้าง อย่างที่บอกเสมอค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ